นี่หยกอยู่ที่วัดจุฬามณีที่สมุทรสงครามนะคะ ก็ซึ่งเป็นวัดที่วันนี้ประชาชนเข้ามาสักการะท้าวเวสสุวรรณกันหลั่งไหลมากกันเลยนะคะคนเยอะมากจริงๆ คือ พาค่ำหนาแน่นไปด้วยผู้คนที่มากราบสักการะนะคะ ก็จะมาพร้อมกับดอกไม้ ดอกกุหลาบสีแดงธูปแดงเทียนแดงน้ำแดงนะคะ บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะคลึกครื้นแล้วก็สถานที่ตรงนี้เป็นที่เปิดโล่งนะคะ เข้ามาเนี่ยก็จะต้องระมัดระวังเรื่องของควันธูปกันสักเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าควันธูปเยอะมากเยอะชนิดที่ว่ามีโควิดโควิดก็ตายหมดอะค่ะก็โดนลมควันตายไปหมดเลยนะคะ อันนี้ก็หยกมาที่นี่ตั้งแต่สมัยตอนที่ยังแบบไม่ค่อยครึกครื้นขนาดนี้เลยนะคะ โบสถ์ก็ยังสร้างไม่เสร็จมาถึงก็จะแบบคนน้อยๆเงียบๆแต่ว่าตอนนี้บรรยากาศเปลี่ยนไปมาก คือเปลี่ยนไปชนิดที่แบบว่า คือแทบจำไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็บรรดาอีกจุดหนึ่งที่มีการเรียกว่าประชาชนคึกคักมากก็คือบริเวณแผงค้าลอตเตอรี่นะคะ แผงค้าลอตเตอรี่ที่นี่คนก็เข้าไปดูเข้าไปเลือกซื้อเลขกัน แล้วก็จะมีจุดเลขธูปด้วยนะคะ จุดธูปปกติก็มี แล้วก็จะจุดเลขธูปด้วยก็มีนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงส่วนที่เขาไหว้ท้าวเวสสุวรรณก่อนนะคะ
เวลา 15:02 น.แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะที่เดินทางสู่วัดจุฬามณีในช่วงบ่ายๆนะใกล้จะเย็นแล้ว ทุกท่านนะครับที่เดินทาง
ต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นจุดบริเวณแผงค้าลอตเตอรี่เอาโอ้โหได้มาแล้วด้วย ซื้อใบละเท่าไหร่แม่
เลขชุด2 ใบ 220
2 ใบ 200เลขถูก2 ใบ 220ก็ตกใบละ110 บาทนะคะ ก็อุ้ยแมลงทับไม่ ก็ตกใบละ120 บาทนะคะ แล้วตรงนี้ก็คึกคักคึกครื้นกัน แล้วก็ตรงนี้เป็นอุโบสถนะคะ เพราะอุโบสถที่น่าจะเพิ่งสร้างเสร็จ
นะคะคุณพี่
นี่เหรอคะ อ๋อ อันนี้เด็ก ใบเท่าไหร่คะ220 2 ใบแล้ว51มีไหมคะ
51แม่เหมาไปแล้ว
เอ้า
เอามาเหมาร้านนี้บ้างค่ะ มาเหมาร้านนี้บ้างอ่ะ
51
เอาหมดไหมจ๊ะ
ไหนดูดิเท่าไหร่คะ51ใบเท่าไหร่คะใบละเหรอ
2 ใบ 2 ใบเลขชุดเลขชุด
2 ใบค่ะ
เลขชุด
อันนี้ค่ะ200อ๋อคนละร้านกัน
ไม่เป็นไรลูกแกได้แต่ลูกทำได้
อันนี้ใบละ100
เดี๋ยวนี้อีกร้านหนึ่งครับ
ร้านเยอะมาก อ่ะโอเคนะ เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนต้องเอาโทรศัพท์จ่ายตังค์
นะครับหยิบไปได้เลย
เราก็ซื้อเลขทะเบียนรถของเราไม่บอก
ทำบุญแล้วก็รับ
เมื่อกี้ได้ยินแล้ว
สวดมนต์ไปด้วย
โอเคค่ะ พรมาถ่ายภาพ RINRADA รายงานสวัสดีค่ะ
เมื่อกี้เราเข้าทางนี้